สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนใช้ Plugin Seed Font กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไปที่ Plugin ค่ะ แล้วก็ไปที่เพิ่ม Plugin ใหม่ค่ะ แล้วก็ให้เราพิมพ์ตรงนี้นะคะว่า Seed Font รอมันขึ้นตรงนี้นะคะ ให้เรากดติดตั้งตอนนี้นะคะ รอไปสักพักนึงค่ะ จนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้เรากดใช้งานนะคะ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดค่ะ พอกดใช้งานแล้วนะคะ ให้เรามาที่รูปแบบค่ะ แล้วไป พอกด พอกดใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่รูปแบบค่ะ แล้วไปที่ฟอนต์นะคะ จะมีพาดหัวกับส่วนเนื้อหานะคะ ตรงนี้ให้เราเลือก พอเรามาที่หน้านี้ พอเรามาที่หน้านี้นะคะ จะมีพาดหัวข้อกับส่วนเนื้อหานะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเปลี่ยนอันไหนนะคะ สมมติเราจะเปลี่ยนหัวข้อนะคะ ให้เรากดที่ตรงนี้นะคะ คำว่าใช่นะคะ แล้วก็เราก็มาเลือกฟอนต์นะคะ ว่าเราจะใช้ฟอนต์แบบไหน สมมติเราจะใช้สารบัญนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดตรงบังคับใช้ฟอนต์นี้นะคะ แล้วบันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปดูที่หน้าเว็บของเราค่ะ หัวข้อตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ หัวข้อมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนฟอนต์เนื้อหาให้เราไปที่หน้าควบคุมค่ะ แล้วไปที่รูปแบบนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าฟอนต์เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ไปที่ส่วนเนื้อหานะคะ ให้เรากดตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คำว่าใช่ แล้วให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกฟอนต์ไหนนะคะ สมมติเราจะเลือกอนาคตใหม่นะคะ ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ ขนาดอักษร สิบหก แล้วก็บังคับใช้ฟอนต์นี้ค่ะ แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง เราก็ไปดูหน้าเว็บเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ฟอนต์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ฟอนต์ที่เนื้อหาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็น Plugin Nextend Social Login นะคะ ให้เราไปที่ Plugin เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เพิ่ม Plugin ใหม่นะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาตรงนี้ค่ะ นี่นะคะมันก็จะขึ้น ให้เรากดติดตั้งตอนนี้นะคะ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดใช้งานค่ะ เราก็รอมันโหลดนะคะ พอกดใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่ตั้งค่าค่ะ แล้วไปที่ Nextend Social Login นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ รอมันโหลดสักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะคะ เราอยู่หน้านี้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะเลือกอันไหน อันนี้เลือก Facebook นะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็จะมีเมนูแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ button นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เกี่ยวกับ Data ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พออยู่หน้านี้นะคะ ให้เรากดไปที่ button ค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ setting ค่ะ นี่นะคะ ให้เราใส่เนื้อหาตามที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เนื้อหาตามที่เราต้องการ แล้วเราก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราก็มาดูที่หน้าเว็บนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ